เราจะเปิดตรงนี้กันทุกคน นี่เลย โอเค เปิดได้แล้ว ตัวอ่อนจะสวยหรือเปล่า โอ้ เต็มแผ่นแล้วครับ สวยมาก สวยสุดๆ เราจะเอาทีละแผ่นนะครับ สำหรับต่อรังนี้ ออกมาแล้วแผ่นแรก แผ่นแรกจะไม่ค่อยมีตัวอ่อนนะครับ มีอยู่นิดหน่อยนะครับทุกคน กระเป๋าลงไป แผ่นที่สอง อีกนิดเดียวแล้วก็หมุนได้นะครับ สำหรับแผ่นข้างล่าง เขายังมีความอ่อนนิ่ม โอ้ เจอนางพญาก่อนเลยทุกคน เห็นไหมครับ จะเอาไว้ที่เดิม ไว้ข้างบนสุดนะครับ สำหรับนางพญา อ้าว เอาไปเลย นี่ เราจะเหลือแผ่นข้างบนไว้ด้วยครับทุกคน ต่อเขาจะได้สร้างรังใหม่นะครับ สวยมาก ความสวยของตัวอ่อน ก็ขึ้นอยู่กับแม่ของต่อนะครับทุกคน ถ้าว่าต่อรังไหน มีแม่ของต่อเยอะ ตัวอ่อนเขาก็จะสวยเป็นพิเศษนะครับ ต่อรังนี้น่าจะประมาณ 4 กิโลได้ครับ นี่ เอาข้างหลังทิ้งก่อน สวยมากครับ กรีดตรงขอบทิ้งเหมือนเดิม เราไม่เอานะครับตรงขอบ นี่แบบนี้ ฝากมีดไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่กระเป๋าเลยทุกคน แผ่นต่อไป จะเอาตัวอ่อนแค่หกแผ่นนะครับ ได้มาครึ่งเดียวทุกคน กรีดไม่สุดนะครับ อยู่ข้างในด้วย โอเค ใส่กระเป๋าลงไป แผ่นต่อไป เสร็จแล้วก็หมุน ได้หรือเปล่าแผ่นนี้ หรือว่าหลุดเหมือนเมื่อกี้นะครับ โอ้โห แผ่นนี้ได้สองแผ่นคู่เลยทุกคน ได้รวมกับแผ่นเมื่อกี้ด้วยนะครับ นี่ ได้ของแถมมาด้วย น่าจะเอาอีกแผ่นหนึ่งครับ ใส่กระเป๋าลงไปก่อน แผ่นสุดท้าย แผ่นนี้นะครับ สวยหรือเปล่า โอ้โห ได้มาซีกเดียวอีกแล้ว ตัวอ่อนเริ่มไม่สวยแล้วนะครับ น่าจะพอแล้วทุกคน